ค่ะในโอกาสครบรอบ 19 ปีของ HiSoParty นะคะสำหรับ HiSoParty 19 ปีนี้ก็คงเปรียบเสมือนกับสาวสะพรั่งที่อยู่คู่กับสาวๆ คอยให้ความรู้ ความ แฟชั่นที่ทันสมัยมาอัปเดตเราอยู่เรื่อยๆ ปีนี้ก็ขอให้กิจการประสบความสำเร็จ แล้วก็เจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปค่ะ
ก็อยากจะอวยพรขอให้ HiSoParty นะคะ ประสบความสำเร็จแบบนี้แล้วก็ มีข้อมูลดีๆ มีแต่สิ่งดีๆ อย่างนี้มาแชร์ให้กับผู้หญิงในเมืองไทยตลอดไปเลยค่ะ
ค่ะ Happy Birthday HiSoParty นะคะ อายุ 19 ปีแล้วก็ขอให้อยู่คู่กับคนไทยไปนานๆนะคะ แล้วก็สามารถปรับตัวให้กับเข้าทุกแพลตฟอร์มที่โลกเราเปลี่ยนไปได้ยังไง HiSoParty ก็ขอให้อยู่คู่กันไปนานๆค่ะ
Happy Birthday HiSoParty นะคะ อายุครบ 19 ปีแล้วนะคะ อยู่คู่กับคนไทยทั้งวงการแฟชั่นนะคะ แล้วก็แวดวงสังคมมาอย่างยาวนานนะคะ ปีนี้ครบรอบ 19 ปีก็ขอให้อยู่กันแบบยาวๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่ magazine จนตอนนี้เนี่ยสู่ระบบออนไลน์แล้ว ไม่ว่าวิวัฒนาการจะพัฒนาไปขนาดไหนก็อยู่กับเราตลอดไปนะคะ Happy Birthday ค่ะ
Happy Birthday นะคะ HiSoParty ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ 19 แล้วเป็นสาวแล้ว แต่ยังไม่เป็นผู้ใหญ่เต็มตัว ก็ขอให้ สนุกสนานกับวัยนี้ และขอให้ประสบความสำเร็จในอนาคตด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ปีนี้ HiSoParty ก็ 19 ปีแล้วนะคะ เป็นแฟนกันมา 19 ปีแล้ว แล้วเราก็หวังว่าเราจะเป็นแฟนกันไปอีกนานแสนนานนะคะ ให้ความบันเทิง ให้ความสุขความสนุกกับแฟนๆ ต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ ก็ยินดีกับ HiSoParty ด้วยนะคะ ที่ครบรอบ 19 ปี ยาวนานมาก แล้วก็อ๋อยก็เป็นแฟนคลับ HiSoParty มาตลอดตั้งแต่เริ่มเลย แล้วก็ ขอให้อยู่ด้วยกันไปอีกนานๆ ตลอดไปนะคะ
สวัสดีค่ะปัดขอยินดีกับ HiSoParty ด้วยนะคะ ครบรอบ 19 ปีนะคะ เหมือนโตมาด้วยกันเลยค่ะ จะครบ 20 ปีเร็วๆนี้แล้วนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ แล้วก็ HiSoParty เฮงๆๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก็ขออวยพรให้ HiSoParty นะคะ ครบรอบ 19 ปี โอ้โห เลข 9 นี่สวยงามมาก 1 ก็ไม่มีใครนะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ 1 ก็คือเป็นที่ 1 9 ก็เป็นปีที่ต้องก้าวหน้าอีกต่อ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 ไป เพราะนั้นขอให้ HiSoParty อยู่คู่กับไฮโซนะคะ กับคนไทยไปอีกนานตราบนานเท่านานนะคะอยู่กับเราไปนานๆ แล้วเราจะอยู่สนับสนุน HiSoParty อย่างนี้ตลอดไปนะคะ ขอให้กิจการก้าวหน้า ยิ่งยิ่งขึ้นเฮงๆรวยๆค่ะ
สุขสันต์วันเกิด HiSoParty ครบรอบ 19 ปีนะคะ ตัวก็เองเป็นแฟนคลับ HiSoParty ติดตามทุกฉบับมา 5 ปีต่อเนื่องแล้วนะคะ และจะขอติดตาม HiSoParty ตลอดไปเลยค่ะ
ครับแล้วก็ขอให้มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เฮงๆปังๆตลอดไปครับ